ดูดวงชาวราศีเมถุน ผลวันที่ ยี่สิบ ตุลา ธาตุแท้ออกมาแล้ว โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จนะผมทุกสิ่งทุกอย่างนำพาซึ่งความสำเร็จมาสู่ตัวท่าน ดวงนี้นะผมท่านจะได้เจอธาตุแท้ของใครบางคน เข้ามาแสดงตัวตนกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมคุณไสยมนต์ดำเรื่องราวลึกลับเขาไม่แสดงให้คุณรู้หรอกแต่สุดท้ายก็แสดงธาตุแท้ออกมา The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา สามเหรียญตกตำแหน่งในดวงชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค สี่ไม้เท้าตกตำแหน่งลื่นเริงสุขสันต์หันษาเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ ได้พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ในเกณฑ์ชะตาการชิงไหวชิงพริบในเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย judgment อยู่ในดวงชะตา เจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้มีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มธาตุแท้ของใครบางคนจะแสดงตัวตนออกมาให้คุณได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์จะได้รู้ตัวตนของใครบางคน การเก็บเกี่ยวผลผลิตนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา The High Priestess บังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา สิบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ดวงชะตานี้ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักรการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น มีดดาบปักลงมาเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว จัสติกทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว เพื่อนเก่าเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิบเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตานี้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา สองเหรียญสับสนงงงวยเอาแน่เอานอไม่ได้ในบุญกุศลวาสนา เป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผัน เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างธาตุแท้ของใครบางคนแสดงตัวตนออกมาแล้วเห็นธาตุแท้แล้วรู้สึกสะอิดสะเอียนแทบจะทนไม่ไหว ฟ้าผ่าลงมา The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในดวงชะตา เพราะฉะนั้นในดวงชะตานี้ท่านควรที่จะต้องตั้งมั่นยับยึดหลักซื่อตรง ตรงไปตรงมาอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ มีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง ซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่าย ถ้าผมดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมาย ให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี The Temperance บังเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา The Magician สายญาณทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จ พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ดวงชะตานี้ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งความสำเร็จพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ The Devil บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาของท่านจะส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลตกตำแหน่ง The High Priestess ด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เกรียงไกรเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีท่านจะเป็นที่หนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด แล้วความแข็งแกร่งเกิดขึ้นในโชคชะตา The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันสมนัตติดกับดักมนต์เสน่ห์พอเห็นท่านได้ดีไม่ได้ธาตุแท้ออกมาหมด นะผมให้วางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในการชะตาการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่ นับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา อัศวินขี่ม้าส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกสุขสมสมหวังดังใจหมาย ได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบสิ่งที่เป็นสิ่งนี้ได้วางแบบแผนไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล The Star ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค The Moon มนต์เสน่ห์จันทร์ซ้อนจันทร์มหาเสน่ห์เมตตามหานิยม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งบ้านเหรียญ Eight of Pentacles บังเกิดขึ้นในโชคชะตา The Sun บังเกิดปักธงรอเตรียมตัวซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ เราผมจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ท้ายคลิปรับฟัง นับดวงชะตาชาวราศีเมถุนจะเกิดอะไรบ้างนับกดไลค์ถือเป็นว่าค่าครูนะครับนับกดไลค์ให้หมอซันนะครับถือว่าเป็นค่าครูนะครับค่าครูมีตั้งแต่โบราณโบราณนะกดไลค์ไม่เสียตังค์ไม่ได้บาทเดียวนะครับ
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ สวัสดี ชาวราศีเมถุนทุกคน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับคุณ บรรยากาศโดยรวมของเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกถึงความคึกคัก และมีชีวิตชีวามากขึ้น ราวกับว่ามีลมหายใจใหม่ๆ พัดเข้ามาในชีวิต พลังดาวที่ส่งผลต่อคุณในช่วงนี้ จะช่วยเสริมให้คุณมีความมั่นใจ และกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น แม้ว่าจะมีอุปสรรคบางอย่างคอยขวางกั้นอยู่บ้าง แต่ด้วยไหวพริบและความฉลาดที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ คุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ด้านการงาน เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาทองสำหรับชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงาน คุณจะพบว่าตัวเองมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานมากกว่าปกติ ไอเดียใหม่ๆ จะผุดขึ้นมาในหัวของคุณอยู่เสมอ ทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าจับตามองในที่ทำงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรกของเดือน คุณจะรู้สึกถึงการไหลลื่นของงานที่ทำ โปรเจกต์ต่างๆ ดูเหมือนจะดำเนินไปได้อย่างราบรื่น และคุณจะได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานหรือผู้บังคับบัญชา ยกดูอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะเสนอแคมเปญใหม่ ที่แปลกใหม่และน่าสนใจ จนทำให้ทีมงานต้องตะลึง หรือถ้าคุณทำงานด้านการขาย คุณอาจจะปิดดีลสำคัญที่ติดตามมานานในเดือนนี้ ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของราศีเมถุน จะถูกเน้นย้ำให้เห็นชัดเจนมากขึ้น คุณจะพูดโน้มน้าวคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำเสนอความคิดของตัวเองได้อย่างมั่นใจ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางถึงปลายเดือน คุณอาจจะเจอกับความท้าทายบางอย่าง อาจจะมีโปรเจกต์เร่งด่วนเข้ามาพร้อมกัน หรืออาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยกับเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับคุณ ในการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการแก้ปัญหา และการทำงานภายใต้ความกดดัน คุณควรใช้ทักษะการเจรจาต่อรองและความยืดหยุ่นของคุณมาช่วย อย่าดื้อรั้นจนเกินไป แต่จงยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อว่าถูกต้อง สำหรับชาวเมถุนที่กำลังมองหางานใหม่ หรือคิดจะเปลี่ยนงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครและไปสัมภาษณ์งาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสัปดาห์ที่ สอง และ สาม ของเดือน คุณจะแสดงศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ และมีโอกาสสูงที่จะได้รับข่าวดีกลับมา อย่าลืมเน้นย้ำในเรื่องของความยืดหยุ่น ความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และทักษะการสื่อสารของคุณในการสัมภาษณ์ ด้านการเงิน ด้านการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ค่อนข้างมีเสถียรภาพ แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น คุณอาจจะรู้สึกอยากซื้อของใหม่ๆ หรืออยากลองสิ่งที่ไม่เคยลองมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับราศีเมถุนที่ชอบความแปลกใหม่ แต่ในเดือนนี้คุณควรคิดให้รอบคอบก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปในแต่ละครั้ง รายได้ของคุณน่าจะคงที่ และอาจจะมีเงินพิเศษเข้ามาบ้างจากโบนัส หรือผลงานที่ทำได้ดีในที่ทำงาน อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดการไว้เกิดขึ้น เช่นรถเสีย เครื่องใช้ไฟฟ้าพัง หรือค่ารักษาพยาบาลฉุกเฉิน ดังนั้น การมีเงินสำรองไว้จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเห็นโฆษณาแกดเจ็ตใหม่ล่าสุดที่ดูน่าสนใจมาก และคุณก็รู้สึกอยากซื้อทันที แต่ลองคิดสักครู่ว่าคุณจำเป็นต้องใช้มันจริง ๆ หรือไม่ หรือเป็นแค่ความต้องการชั่วครั้งชั่วคราว การรอสักพักหนึ่งก่อนตัดสินใจ จะช่วยให้คุณประหยัดเงินได้มาก สำหรับการลงทุน เดือนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีในการเสี่ยงโชค หรือลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ควรยึดมั่นในการลงทุนที่มั่นคงและปลอดภัย หากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่ให้ผลตอบแทนสูงผิดปกติ คุณควรปฏิเสธไปก่อน เพราะมีโอกาสสูงที่จะเป็นกับดัก แทนที่จะเสี่ยง คุณควรใช้เวลานี้วางแผนการเงินระยะยาว ทบทวนงบประมาณรายเดือน และหาวิธีที่จะเพิ่มรายได้เสริมในอนาคต อย่างไรก็ตาม หากคุณมีแผนที่จะเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆ หรือรายได้เสริมด้วยตัวเอง เดือนนี้ค่อนข้างเหมาะสมในการเริ่มวางแผนและเตรียมการ แม้ว่าจะยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำอย่างจริงจัง แต่การเก็บข้อมูล ศึกษาตลาด และหาพันธมิตรจะเป็นการใช้เวลาอย่างคุ้มค่า ด้านความรัก สำหรับคนโสด ชาวราศีเมถุนที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์และดึงดูดคนอื่นได้ง่าย คุณจะมีออร่าที่สดใสและมีพลังทำให้คนรอบข้างอยากเข้ามาคุยและรู้จักคุณมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนใหม่ๆ มีสูงมาก โดยเฉพาะในกิจกรรมทางสังคม งานเลี้ยง หรือแม้แต่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย คุณอาจจะพบเจอคนที่น่าสนใจในที่ที่ไม่คาดคิด เช่นในร้านหนังสือที่คุณเข้าไปซื้อของ ในคอร์สเรียนออนไลน์ที่คุณลงเรียน หรือในงานสัมมนาที่คุณไปร่วม คนคนนี้อาจจะมีความคิดที่คล้ายกับคุณ และคุณสามารถคุยกันได้อย่างสนุกสนาน ความสนใจร่วมกันในเรื่องของหนังสือ ดนตรี หรือศิลปะ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ อย่างไรก็ตาม คุณควรระวังเรื่องของการคิดมากเกินไป หรือวิเคราะห์ทุกอย่างจนเกินไป ซึ่งเป็นนิสัยของราศีเมถุนที่มักจะคิดหนักเวลาตัดสินใจเรื่องความรัก บางครั้งการปล่อยให้ใจเป็นผู้นำและไม่คิดมากจนเกินไป จะทำให้คุณมีความสุขมากกว่า หากคุณรู้สึกว่ามีใครสักคนที่คุณสนใจ ลองเปิดใจและให้โอกาสตัวเองได้รู้จักเขาหรือเธอมากขึ้น อย่ากลัวที่จะก้าวออกจากโซนความสบายของตัวเอง ช่วงท้ายเดือนอาจจะมีโอกาสพิเศษในการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของคุณ หากคุณเก็บความรู้สึกต่อใครสักคนมานาน เดือนนี้อาจจะเป็นเวลาที่ดีในการบอกเขาหรือเธอ แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่เป็นไปตามที่หวัง แต่อย่างน้อยคุณก็จะได้รู้คำตอบและสามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้ สำหรับคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมถุนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีทั้งช่วงเวลาที่หวานชื่น และช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับความท้าทาย ในช่วงแรกของเดือน คุณกับคู่ของคุณจะมีความเข้าใจกันได้ดี มีเวลาให้กันมากขึ้น และอาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือทำกิจกรรมสนุกสนุกร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสร้างความทรงจำดีๆ ร่วมกัน คุณอาจจะพาคู่ของคุณไปลองร้านอาหารใหม่ที่เปิดในยาง หรือไปดูหนังที่ทั้งคู่รอคอยมานาน บทสนทนาระหว่างคุณทั้งสองคนจะไหลลื่นและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ คุณจะรู้สึกว่าคู่ของคุณเข้าใจคุณและอยู่เคียงข้างคุณเสมอ อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางของเดือนอาจจะมีความขัดแย้งเล็กน้อยเกิดขึ้น จากเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมา อาจจะเป็นเรื่องของเวลาที่ให้กันไม่เพียงพอ หรือความเห็นที่ไม่ตรงกันในบางเรื่อง ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะอยากออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ในขณะที่คู่ของคุณอยากให้คุณอยู่บ้านและใช้เวลาด้วยกัน หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคุณในบางเรื่อง กุญแจสำคัญในการผ่านพ้นช่วงเวลานี้ คือการสื่อสารอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมา อย่าเก็บความรู้สึกไว้ในใจจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในภายหลัง ลองนั่งคุยกันอย่างสงบ และพยายามเข้าใจมุมมองของอีกฝ่าย ความสามารถในการสื่อสารที่เป็นจุดแข็งของคุณจะช่วยให้คุณผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ไปได้ ช่วงท้ายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ คุณกับคู่ของคุณจะเข้าใจกันมากขึ้นหลังจากผ่านช่วงเวลาที่ท้าทายมา และความสัมพันธ์จะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม อาจจะเป็นเวลาที่ดีในการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญที่เลื่อนมานาน โดยสรุปแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีเมถุน ใช้ไหวพริบและความยืดหยุ่นของคุณให้เป็นประโยชน์ อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงและลองสิ่งใหม่ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังและคิดให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องสำคัญ ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขตลอดทั้งเดือน
ดวงชะตาราศีเมถุนประจำเดือนนี้ ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้จะได้รับพลังงานที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่รอคุณอยู่ การเคลื่อนไหวของดวงดาวในช่วงนี้ ส่งผลให้คุณรู้สึกกระตือรือร้น และอยากจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ ในชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านที่คุณรู้สึกว่ายังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เรามาดูกันว่าแต่ละด้านของชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงเวลานี้ ด้านการงานช่วงเวลาแห่งการปรับเปลี่ยนและความคิดสร้างสรรค์สรรค์ การงานของคุณในเดือนนี้จะเต็มไปด้วยพลังแห่งการสื่อสาร และความคิดสร้างสรรค์ที่ซึ่งเป็นจุดแข็งตามธรรมชาติของคนเกิดราศีเมถุนอยู่แล้ว คุณจะพบว่าตนเองมีไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย และสามารถนำเสนอความคิดเหล่านั้นได้อย่างชัดเจนและน่าสนใจ ทำให้ผู้บริหารหรือเพื่อนร่วมงานให้ความสนใจในสิ่งที่คุณพูด อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกกระวนกระวายใจหรือเบื่อหน่ายกับงานประจำที่ซ้ำซากจำเจ หากคุณทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่น งานด้านการตลาด การออกแบบ การเขียน หรือสื่อมวลชน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก เพราะคุณจะสามารถคิดค้นสิ่งใหม่ ๆ ที่แตกต่างและโดดเด่นได้ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด คุณอาจจะนำเสนอแคมเปญใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดียในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน หรือหากคุณเป็นนักเขียน คุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ ที่สะท้อนมุมมองที่แปลกใหม่ สำหรับคนที่ทำงานประจำในองค์กร คุณอาจจะได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญที่ต้องใช้ทักษะในการประสานงานกับหลายฝ่าย นี่คือโอกาสที่ดีในการแสดงความสามารถของคุณ แต่อย่าระอย่าให้ตัวเองกระจายสมาธิไปกับหลายเรื่องพร้อมกัน เพราะอาจจะทำให้งานไม่สำเร็จตามเป้าหมาย ลองจัดลำดับความสำคัญของงานให้ชัดเจน และมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ในช่วงกลางเดือน คุณอาจจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพ เช่นการได้รับข้อเสนองานใหม่ หรือโอกาสในการเปลี่ยนแผนก อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจทันที ลองชั่งน้ำหนักข้อดีข้อเสียอย่างรอบคอบ และปรึกษาคนที่คุณไว้วางใจ ปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกว่าในการตัดสินใจครั้งสำคัญเหล่านี้ สำหรับคนที่กำลังหางาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัคร และไปสัมภาษณ์งาน ความสามารถในการสื่อสารของคุณจะทำให้คุณโดดเด่นในสายตาของผู้สัมภาษณ์งาน แต่อย่าลืมเตรียมตัวให้ดี และแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้อย่างรวดเร็ว ด้านการเงิน ระมัดระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย การเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้อยู่ในระดับปานกลาง มีรายได้เข้ามาสม่ำเสมอตามปกติ แต่คุณอาจจะรู้สึกอยากใช้จ่ายเงินมากกว่าปกติ โดยเฉพาะกับสิ่งที่เกี่ยวกับความบันเทิง การท่องเที่ยว หรือการซื้อของที่ทำให้คุณรู้สึกดี เช่น หนังสือใหม่ แกดเจ็ตล้ำสมัย หรือคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจ ปัญหาคือคุณอาจจะมีความต้องการใหม่ๆ เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และหากไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เงินออกมากกว่าเงินเข้า ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเห็นโปรโมชั่นของร้านหนังสือออนไลน์ และซื้อหนังสือไปหลายเล่มทั้งที่ยังไม่ได้อ่านเล่มเก่าจบ หรือคุณอาจจะสนใจเรียนคอร์สใหม่ๆ หลายคอร์สพร้อมกัน โดยไม่ได้คิดว่าจะมีเวลาเรียนจริงหรือไม่ คำแนะนำสำหรับเดือนนี้คือให้คุณทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ชัดเจน และตั้งงบประมาณสำหรับแต่ละหมวดหมู่ เช่น งบสำหรับความบันเทิง งบสำหรับการเรียนรู้เป็นต้น หากคุณทำได้ คุณจะสามารถเพลิดเพลินกับสิ่งที่ชอบได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทอง ในด้านการลงทุน หากคุณสนใจจะลงทุนในสิ่งใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตหรือธุรกิจส่วนตัว ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน อย่าเชื่อคำโฆษณาหรือคำแนะนำจากคนที่คุณไม่รู้จักในโซเชียลมีเดีย ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีประสบการณ์จริงจะปลอดภัยกว่า อย่างไรก็ตาม มีโอกาสที่คุณจะได้รับเงินพิเศษจากงานเสริม โครงการพิเศษหรือจากทักษะที่คุณมี เช่น หากคุณเก่งการเขียนหรือการออกแบบ คุณอาจจะได้งานฟรีแลนซ์ที่จ่ายค่าตอบแทนดี หรือหากคุณมีความรู้ด้านใดด้านหนึ่ง คุณอาจจะได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรหรือที่ปรึกษา ซึ่งจะเป็นรายได้เสริมที่ดี ด้านความรัก ช่วงเวลาแห่งการสื่อสารและความเข้าใจ สำหรับคนโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจสำหรับชาวราศีเมถุนที่ยังโสด เพราะคุณจะมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างมากกว่าปกติ การสื่อสารของคุณทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจและอยากจะคุยกับคุณ คุณอาจจะได้พบกับคนใหม่ๆ ผ่านกิจกรรมทางสังคม งานเลี้ยง หรือแม้แต่ผ่านแอปพลิเคชันออนไลน์ อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกสับสนเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง เพราะคุณอาจจะสนใจคนหลายคนพร้อมกัน และไม่แน่ใจว่าใครคือคนที่ใช่จริงๆ เช่น ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะคุยกับคนที่พบในวันปาร์ตี้แล้วรู้สึกว่าเขาน่าสนใจ แต่ในขณะเดียวกันก็มีเพื่อนเก่าที่เพิ่งกลับมาติดต่อคุณอีกครั้ง และทำให้คุณรู้สึกอบอุ่น หรือคุณอาจจะแมทกับหลายคนในแอปเดท และแต่ละคนก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป คำแนะนำคือให้คุณลองทำความรู้จักกับคนเหล่านั้นให้มากขึ้นก่อน ที่จะรีบตัดสินใจหรือรีบผูกมัด สังเกตดูว่าใครคือคนที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด และใครคือคนที่มีค่านิยม และเป้าหมายในชีวิตที่สอดคล้องกับคุณ อย่ารีบร้อนให้เวลากับตัวเองในการทำความรู้จักอย่างถ่องแท้ ปลายเดือนจะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าในการตัดสินใจเรื่องความรัก คุณจะรู้สึกชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเอง และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ากับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดี สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการสื่อสาร และแบ่งปันความรู้สึกกับคู่ของคุณ คุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้คุยกันอย่างจริงจัง เกี่ยวกับอนาคต ร่วมกันหรือเรื่องที่ค้างคาใจมานาน นี่คือโอกาสที่ดีในการแก้ปัญหาที่อาจมีอยู่ และทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น อย่างไรก็ตาม คุณอาจจะรู้สึกอยากมีพื้นที่ส่วนตัว หรือต้องการทำสิ่งใหม่ๆด้วยตนเอง ซึ่งอาจจะทำให้คู่ของคุณรู้สึกว่าคุณห่างเหินหรือไม่สนใจเท่าที่ควร สิ่งสำคัญคือคุณต้องสื่อสารกับคู่ของคุณ ให้เขาเข้าใจว่าคุณต้องการพื้นที่ ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่รักหรือไม่สนใจเขานะครับ แต่เป็นเพียงการดูแลตัวเองและพัฒนาตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการไปเรียนคอร์ส หรือเข้าร่วมกิจกรรมบางอย่างที่คู่ของคุณไม่สนใจ ลองอธิบายให้เขาเข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่สำคัญกับคุณและจะทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่การทอดทิ้ง หรือไม่สนใจเขา การให้พื้นที่ซึ่งกันและกันในความสัมพันธ์ เป็นสิ่งที่ดีและสุขภาพดี ในทางกลับกัน หากคู่ของคุณต้องการความสนใจจากคุณมากขึ้น ลองจัดเวลาให้มีคุณภาพร่วมกัน เช่นไปดูหนัง ทานอาหารเย็นที่ร้านที่สองคนชอบ หรือแม้แต่แค่นั่งคุยกันที่บ้านโดยปิดโทรศัพท์ และมีสมาธิกับกันและกันอย่างเต็มที่ การให้ความสนใจอย่างแท้จริง จะทำให้คู่ของคุณรู้สึกมีค่าและความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น สำหรับคู่รักที่กำลังมีปัญหา เดือนนี้เป็นโอกาสที่ดีในการแก้ปัญหาผ่านการสื่อสารที่เปิดเผยและซื่อสัตย์ อย่าเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน แต่ลองหาเวลาที่เหมาะสมและพูดคุยกันอย่างสงบ หลีกเลี่ยงการกล่าวหาหรือโทษกัน แต่ลองเน้นไปที่ความรู้สึกของตัวเอง และสิ่งที่ต้องการให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น หากทั้งสองฝ่ายพร้อมที่จะรับฟังและปรับเปลี่ยน ความสัมพันธ์จะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลายากลำบากไปได้ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังงานและโอกาสใหม่ๆสำหรับชาวราศีเมถุน ทั้งในด้านการงาน การเงิน และความรัก สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้จักจัดการกับความคิดและความรู้สึกที่หลากหลายของตัวเอง ไม่ให้กระจายสมาธิมากจนเกินไป และรู้จักสื่อสารอย่างชัดเจนกับคนรอบข้าง หากคุณทำได้ คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังมารบวกในช่วงนี้ได้อย่างเต็มที่ และก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่คุณต้องการ